อร่อยจริงๆแฮะ อร่อย
เฮียดูเลยเฮียดูเลย
งานเขาก็ทำติ๊กๆเนาะ
อันนี้เจ๊ใหญ่เรานะคะ เจ๊ใหญ่เรา
ยังพอยัง แบบนี้หมูให้กรอบแล้วผัดใส่กันทีเดียวจบ
พรุ่งนี้จ้างด้วยอะไรเนี่ยพี่เอ
ไม่รู้พวกมัน จ้างด้วยอะไรก็ไม่รู้อะโทรกูมาตั้งสามวัน
ใครทำไม เอาค่าตัวมาเลยนะ
เฮ้ย
ตามมาแค่เครื่องอย่างเดียวทำเครื่องเดียวเตรียมพริกไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมโคกเตรียมพริกออกมา
โอ้โหสีสัน อุ้ยน้ำล้นหรือเปล่าวะเนี่ย
ล้มแล้วพอดีงานเลย
ร่วงไปกระจุย
อย่ายอมแพ้นะคะ
ชูรสใส่แม่งที่แค่ให้หมอยร่วง
ไม่ยอมแพ้ค่ะ
โลพอโลได้สุด
เนี่ยของเด็กๆผัดอยู่เนี่ยเห็นไหม
วันนี้แม่ครัว
แม่ครัว
อันนี้ก็แม่ครัวนะคะ
ยุ่งมากวันนี้
โอ้โห ดูสิ
อันนี้ของเด็ก อันนี้ของผู้ใหญ่
แซ่บ นัว
แซ่บนัว โอ้ยรวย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 
อร่อยแน่
อร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยจริงๆแฮะ อร่อยอร่อย มาเจ